สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสองมื้อบ่ได้เฮ็ดวิดีโอพี่น้องเอ้ยคิดฮอดสุผู้สุคนแฮง <laughs> คิดฮอดสุผู้สุคนแฮงพี่น้องสามมื้อแม่บ่เป็นสองมื้อเนาะ อันเสาร์อาทิตย์เนาะวันศุกร์แม่ย่าเราก็มาเฮ็ดกับข้าวก็ได้เฮ็ดวิดีโออยู่เนาะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นั่นก็ อันไปอัน car boot sale เนาะพี่น้องไป antique นำเนาะวันเสาร์น่ะไป antique ยามมื้อเช้าพี่น้อง นึกว่ามันสิหลายพี่น้องนึกว่ามันสิหลายที่ไหนใดมัน5-6 ล้านหนึง <laughs> ไปก็จน3 โมงก็กลับมาทอกสี่พี่น้องกลับมาทอกสี่แล้วก็กลับมาแล้วก็เมื่อยแห้งเมื่อยเมื่อยพี่น้อง <laughs> เมื่อยแบบเมื่อยคักนะแล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปขายแล้วก็ไปซื้อนะพี่น้องไปขายไปซื้อสองตลาดเนาะเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดย่างตลาดคนก็บ่ค่อยเบิ่งปานใดเนาะ <laughs> คนก็บ่ค่อยเบิ่งปานใดอันคือสิบ่มักย่างตลาดนางตลาดนะสองคนผัวเมียเนาะ อันมื้อนี้ก็อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่มีตลาด car boot sale ให้ไปฝนตกนำเด้พี่น้องอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนจะตกเนาะเมื่อวานก็ตกอันมื้อนี้ อันบ่สิตกเนาะมื้อนี้บ่ตกมื้ออื่นวันพุธก็ตกบ่ฮู้ว่าสิตกจักโมงพี่น้อง ไปทั้งอาทิตย์นะพี่น้องพี่น้องอันตั้งแต่วันพุธไปฮอดวันเสาร์อาทิตย์ก็สิตกแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิตกเวลาใดนะพี่น้องแต่ว่าตกซุมื้อ อันละมื้อนี้ข้อยก็สิมาตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะพี่น้องเพราะว่า ตามที่ข้อยลงคลิปวิดีโอเจสสิก้าว่าเจสสิก้ามีแฟนแล้วแล้วก็ เจสสิก้าไปบ้านแฟนแล้วก็อันอิหยังเจสสิก้ามากินข้าวไอ้แฟนเจสสิก้ามากินข้าวบ้านจังซี่นะพี่น้องเนาะ ตามที่ข้อยเว้าสู่ฟังนี่ก็คืออยากให้รู้วิถีชีวิตของคนอยู่นี่นะพี่น้องว่า ไอ้เขาใช้ชีวิตแบบใดนะพี่น้องอันบ่ได้ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับเมืองไทยอีหยังดอกนะก็คือว่าเด็กน้อย เริ่ม18ปีแล้วเขาก็มี ชีวิตของเขาอะนะพี่น้องก็คือให้อิสระนำเขานะเขาก็เริ่มจะมีแฟน บางคนก็ไปอยู่นำกันเรียนไปนำไปอยู่นำกันเลยก็มีนะพี่น้องอยู่นี่มันคือเรื่องธรรมชาติเนาะแต่ว่า อันท่านผู้ชมก็ย่านว่าอันสิท้องก่อนระวังท้องก่อนแต่งเด้ออีหยังซี้เนาะอยู่นี่พ่อแม่มีหน้าที่คือ บอกให้เขาป้องกันนะพี่น้อง <laughs> ให้ป้องกันนั่นเวลาอย่าให้มีลูกก่อนอิหยังเขาก็สิป้องกันจังซี่นะพี่น้องถ้าสมมุติเรามีลูกก่อนเนาะ ผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบในชีวิตเด็กน้อยคนนั้นพี่น้องไปจนกว่าเด็กน้อยคนนั้นอายุ18ปี ถ้าสมมุติว่าอันเกิดท้องแล้วบ่รับผิดชอบ ผู้ชายก็ต้องติดคุก2ปีพี่น้องแล้วก็ถือคันเสียค่าปรับนำ จังซี่นะพี่น้อง เสียค่าปรับแล้วก็อันต้องรับผิดชอบไปจนกว่าเด็กน้อย18ปีนะพี่น้องหรือว่าติดคุก2ปี หั้นนะพี่น้องก็เลือกเอา <laughs> ก็เลือกเอานะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเขาก็สิอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องคือจัง คือจังข่อยก็ถามแม่ย่าเนาะว่าอันเพิ่นตอนเพิ่นมีผู้บ่าวเนาะเพิ่นมีตอนอายุจักปีเพิ่นว่าตอน16 17ปีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ16 17ปีคันเขาสมมุติว่าเขาสิอันเป็น girlfriend boyfriend กันแล้วเขาก็สิ อยากไอ้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตนำกันโน่นนี่นั่นจั่งซี้เนาะ แล้วก็ บางคนนะพี่น้องข้อยคิดว่าลูกข่อยนี่ก็ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะพี่น้องเด็กน้อยบางคนลูกเคิ่งไทยนี่ล่ะ <laughs> แต่เขาเขียนมาในอัน ในกลุ่มนะอยู่อังกฤษนี่ถือว่าอันกลุ่มต่างๆเขาก็สิเอามาถามว่า ลูกเธอเป็นแบบนี้บ่แบบว่าอายุ13 14นี่ก็เริ่มออกไปนอกบ้านบ่อยากเข้ามาบ้านเนี่ยเว้าก็บ่เชื่อฟังอิหยังจังซี่นะเรียนก็ปวดหัวอิหยังซี้นะพี่น้องปวดหัวมัวเก่าจังซี่นะก็ถือว่าลูกข่อยอยู่ในเกณฑ์ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องในที่นี้หมายถึงว่าการเรียนก็บ่ได้เสียหายหยังซี้นะการเรียนก็อยู่ในเกรด top ๆเลยพี่น้อง top ๆเลยก็อยู่ในเกรดไอ A นะพี่น้องเกรด A เลยเนาะลูกถึงข้อยสิบ่ได้ไปกำชับกำซาอันให้เรียนพิเศษหยังก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะพี่น้องที่ดีเลยล่ะ <laughs> แม่ย่าเราก็ยังว่าอุ้ยหลานเราเราสอนหลานเราพี่น้องว่าอันหลานเราเรียนเก่งอะนะเรียนเก่งโดยที่บ่ได้อัน ไปอันบุหรี่นะบ่ได้ไป ไอเรียนพิเศษหม้องหั้นเรียนพิเศษหม้องนี้จังซี่นะพี่น้องเขาเรียนเก่งโดยที่โตเขา จัดการตัวของเขาเองอะนะแล้วก็แมทธิวก็เรียนโอเคอยู่นะพี่น้องเรียนเก่งกว่าเจสสิก้าอีก <laughs> แมทธิวอะนะพี่น้องเนาะ การมีแฟนก็ถือว่า18ปี มีแฟนก็ถือว่าปกตินะพี่น้องตอนนี้เขาก็สิเริ่มออกไปใช้ชีวิตเขาแล้วก็ไปอัน ไอ เรียนมหาวิทยาลัยนี่ก็ใช้เงินหลายแฮงพี่น้อง ใช้เงินหลายอีหลีอีเหลือเขาก็บ่ได้ให้ผู้ปกครองมาลำบากเด้พี่น้องอันเด็กน้อยอยู่นี่นะเขาสิมีอันกองทุนกู้ยืมให้เด็กน้อยเลยพี่น้องอยู่นี่นะ ไอเรียนจบแล้วทำงานแล้วจังเอามาใช้จังซี่นะพี่น้องกะเจสสิก้าก็ยืมหลายเด้พี่น้อง ยืมหลายแฮงคันแม่นตกเป็นเงินไทยก็เท่าใดเนาะปีละหมื่นเด้พี่น้อง คันแม่นเรียนสถาปัตย์อัน6ปีคันเรียน6ปีนี่ก็สิ60,000 60,000พี่น้อง6 6คูณ40 45เบิ่งเด้อพี่น้อง6คูณ44 45เบิ่งมันสิเป็นเท่าไหร่6 6 6 4 24 2ล้านกว่าพุ่นล่ะพี่น้อง ค่าเรียนจนจบนะ2ล้านกว่าหลวงเขาก็สิมาให้เขาก็สิไปเช่าบ้านอยู่ค่ากินค่าอยู่แล้วก็ค่าเรียนโน่นนี่นั่นจังซี่เนาะ อันคันสมมุติว่าอันบ่พอใช้จังซี่ ก็ต้องไปหางานเฮ็ดพี่น้องก็ต้องเจสสิก้าก็ต้องไปหางานพิเศษเฮ็ดจังซี่นะ <coughs> เขาก็บอกลูกเขาอยู่ว่าอันคันบ่มีเงินก็ อันไปหาซื้อของนำตลาดมาถ่ายรูปขายก็ได้จังซี่นะเจสสิก้าก็ฮู้วิธีหาเงินล่ะพี่น้อง บ่ยากอะนะ บ่ยากนะข้อยให้วีซ่าอันเรียบร้อยเนาะไปหาซื้อของอยู่ตลาดคาบูเซลซื้อถูกๆมาถ่ายรูปขายแพงๆจังซี่ก็ได้นะแล้วก็ เธอก็ไปฝึกงานเฮ็ดงานอยู่อันร้านอาหารนี่ก็ตั้งแต่อายุ16ปี16 17 18ก็3ปีแล้วพี่น้องก็เฮ็ดงานใส่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเขาก็สิมีอันแบ่งให้ว่าสิเฮ็ดให้เฮ็ดมื้อใดจังซี่นะ เพราะว่าจ้างนิดหน่อยมันถูกเด้พี่น้องจ้างอัน ชั่วโมงละ4ปอนด์5ปอนด์ตอนนี้6ปอนด์พี่น้อง6ปอนด์แล้วก็รวมทิปรวมหยังแน่ ก็พอได้ใส่เธอนะพอได้ซื้อขนมพอได้ออกไปเที่ยวกับหมู่จังซี่นะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเจสสิก้านี่ก็ออกไปใช้ชีวิตได้แล้วนะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ห่วงอีหยังหลายเนาะค่ะสมมุติว่าเกิดท้อง เกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเกิดท้องขึ้นมาอีหลีข้อยก็ บ่ซีเรียสพี่น้อง <laughs> บ่ซีเรียสในที่นี้หมายถึงว่าอัน ข้อยก็สิเลี้ยงให้แล้วก็ไปเรียนให้มันจบแล้วก็จังหางานเฮ็ดจังซี่นะเขาอยู่นี่เขาก็รับเรียนรับหยังได้จังซี่นะ อย่าสิไปให้ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้อย่าสิไปเอาความเครียดความซีเรียสให้กับลูกนะพี่น้องเฮาก็ต้องยอมรับ บางคนอยู่เมืองไทยเนาะบ่ได้เสียกันก่อนมาแต่งงานกันก็อยู่นำกันบ่ได้ก็เยอะแยะไปพี่น้องคือจังข่อยก็อยู่นำพ่อน้องเจสสิก้ามา3ปีจังได้แต่งงาน ก็อีกก็คือกันน่ะนะพี่น้องหลายๆคน เฮาสิตัดสินใจบ่ได้ดอกพี่น้องว่ามันสิเสียหายหรือบ่สิเสียหายเฮาบอกบ่ได้เพราะว่าสังคมมันต่างกันกับเมืองไทยนะพี่น้องจะอย่าว่าเถาะอยู่เมืองไทยก็บ่ได้ต่างกันน่ะนะพี่น้องลางคนก็อยู่ไอ้นำกันก่อนคือกัน เขามาหาไล่อยู่นำกันก่อนก็เยอะแยะไปพี่น้องหมู่ข่อยที่เขาไปเรียน ตอนเรียนปวชก็มีหมู่ข่อยหลายๆคนก็ไปอยู่นำแฟนก่อนพ่อแม่ก็บ่ฮู้ ก็มีเยอะแยะไปเพียงแต่ว่าพ่อแม่บ่ฮู้คิดว่าลูกเจ้าของบริสุทธิ์ผุดผ่องก็เยอะแยะไปพี่น้องเฮาบ่ฮู้ดอกเด็กน้อยสมัยนี้เพราะว่าโซเชียลมันอันโลกโซเชียลมันเปิดกว้างอะนะมัน open แฮงเด็กน้อยมีโทรศัพท์มือถือก็สามารถเบิ่งทุกสิ่งอย่างได้พี่น้องทุกสิ่งอย่างหนังผู้ยงผู้ใหญ่อยู่ในนี้ก็มีเบิดนะพี่น้อง เฮาก็ บ่สามารถสิไปควบคุมได้พี่น้องบางเทื่อเขาอยู่ในห้องเขาเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเขาเบิ่งอีหยังลางเทื่ออันข้อยไปเห็นใน เพจหนึ่งอะพี่น้องแบบว่าอันผู้ชาย มีแบบว่าก็บ่ได้มีอายุหรอกก็โทรไปหาเด็กน้อยนะพี่น้องเด็กน้อยก็ว่าโอ้เด็กสมัยนี้เป็นตาย้านแฮงพี่น้องโลกโซเชียลน่ะ เด็กน้อย13 14ปีจังซี่นะโทรไปคุยไปเว้านำเขาว่าอุ้ยมันบ่น่าสิ มันแบบว่ามันบ่น่าสิเฮ็ดแบบนี้นะแต่ว่าเขาก็ มันเป็นไปแล้วนะพี่น้องขนาด บ่อยากเปรียบเทียบนะพี่น้องบ่อยากเปรียบเทียบแต่ว่าสังคมอยู่นี่เขาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ไปมาไปล่ามาไหว้สิไปบ้านผู้บ่าวก็บอกแม่ อันสิไปเที่ยวกับหมู่ก็บอกแม่อัน อิหยังจั่งซี้นะมันก็ถือว่าโอเคอยู่ในตัวเจสสิก้านะพี่น้องเฮ็ดหยังก็มีความรับผิดชอบ การเรียนก็รับผิดชอบ ไอ้อิหยังการงานก็เฮ็ดบ่ได้ขาดตกบกพร่องอิหยังซี้นะพี่น้องก็ถือว่า บ่ได้หนักใจปานใดว่าซั่นซะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการเป็นห่วงพี่น้อง ก็มีท่านผู้ชมหลายๆคนบอกให้เจสสิก้า <laughs> ไปประกวดนางงามแน่หรือว่าไปอันจั่งซี้แน่ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับที่ เมตตากับอันเอ็นดูน้องเจสสิก้าเนาะก็ สำหรับตัวข่อยข่อยก็ บ่อยากให้กับเขาไปในวงการบันเทิงปานใดพี่น้อง คืออันดับหนึ่งมันบ่มีการเป็นส่วนตัวนะพี่น้องอันดับสองค่ะสมมุติว่า เกิดแรงกระแทกแรงๆเข้ามาคือกันกับเฮาเห็นไปวิจารณ์อันอิหยังล่ะ อันอิหยังล่ะอัน นางงนางงามที่เฮาเห็นข่อยก็บ่อยากให้ลูกข่อยไป มีความรู้สึกบ่ดีนะข่อยเคยเข้าไป ในวงการบันเทิงอยู่ขนาดแค่มื้อเดียวข่อยก็ยังเกิดบ่มักเนาะพี่น้อง ตัวข่อยนี่ล่ะบ่มักพี่น้องแบบว่าอันตอนนั้นที่ข่อยไปบอกสู่ฟังนั่นแหละในคลิปแรกๆที่ข่อย เข้าไปในอันอิหยังล่ะไอ้แสดงตัวประกอบอะนะต้องไปท่าเป็น4ชั่วโมงเพื่อจะให้นักแสดงเขามาพร้อมแล้วก็ เขาต้องไปก่อนน่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นตัวประกอบคันเฮาบ่ไปก่อนเฮาก็ แต่ว่าก็รายได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ลางเทื่อก็มื้อที่ข่อยไปน่ะ6ทุ่มจั่งได้เมือฮอดเรือนพี่น้อง6ทุ่มเที่ยงหนึ่งจั่งได้เมือฮอดเรือนเขาว่าโอ๊ย วิถีชีวิตแบบนี้มันบ่โอเคนะข้อยก็เลยบ่ค่อยอยากให้ลูกข้อยไปไอ้ในแนวทางนั้นปานใดคือ จะเฮ็ดหยังงานหยังก็ได้ขอให้เธอมีความสุขในการที่เธอเฮ็ดจั่งซี้นะ แต่ว่าเธอสิมาเฮ็ดไอ้วิดีโอซอยแม่จั่งซี้เธอก็บ่เป็นหยังเฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะเอาล่ะก็คลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องว่าอันขอบคุณมาตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมว่าขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงย้านเจสสิก้าเสียหายโน่นนี่นั่นเนาะก็เป็นวิถีชีวิตของเขาพี่น้องอยู่นี่นะสุผู้สุคนเป็นแบบนี้แต่ว่าตามที่ข่อยเห็นเนาะพี่น้องเด็กน้อยสิมาแก้ผ้าแก้ผ่อนคือบ้านเฮาบ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้อง แบบว่าอันใส่แต่เสื้อฮัดนมแล้วก็ไอ้ฮัดอีปิจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีพี่น้องบ่เห็นบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องส่วนน้อยหรือว่าสิ อยู่ในมุมเล็กๆมืดๆก็บ่ฮู้แต่ว่าตามที่ข่อยมาอยู่นี่10กว่าปีเนาะมาแต่พ.ศ. 12 ปีแล้วข่อยมาอยู่นี่พี่น้อง ก็ถือว่า เป็นสังคมที่ดีระดับหนึ่งพี่น้องการขับรถการอยู่การทักทายปราศรัยก็ถือว่าอบอุ่นดีนอกจากว่าสิไปอยู่ในเมืองหลวงใหญ่ๆที่มันมีผู้คนหลากหลายนะพี่น้องเขาก็สิมีการเหยียดหยามกันอิหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าอยู่ หม้องเขาอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นสังคมที่ดีนะพี่น้อง หรือว่าเขาเป็นคนดีมันก็เลยพ้อแต่สิ่งดีๆก็บ่จักเนาะพี่น้องตามที่ข้อยมาอยู่นี่ก็ยังบ่เจอสิ่งที่บ่ดีอยู่นะเนาะเอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาทักทายพอหายคิดถึงเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ